ไปเป่าเอาไผเป่าเอา
ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับมี
ของไผ
รวมญาติกันนิดนึงนะครับมีพี่น้องมาแอวหาลุงเด่นมักซี่โครง
ของหันนั่งพันหัน เมื่อใดไปเป่าเอาก็ยังได้เงินให้ก็ยังอยู่นั่งเป่าอยู่คอยไปค้นกินมัน
ผืนใหญ่เลยแล้วก็หั่นหั่นให้เป็นชิ้นๆนะครับ แต่ผมจะมาทำเมนู
ก็ยัง
ยังไม่เคยเวลาไม่ทำบ่อยครับ เมนู
เอาแล้ว
BBQ ไก่ครับ โอ้โหเราจัดเต็มผักพริก มะเขือเทศ สับปะรดของสวนยายเลยสับปะรดภูแลนะครับ
มัน
หวานๆนะครับ
ให้เขา
แล้วก็อกไก่
มันก็ซื้อน้ำเขาดอก
ใช่อกไก่ครับอกไก่นี่ถูกนะถูกกว่า
เสีย ขายเท่าไหร่
เนื้อบางส่วนครับอกไก่โล50-60 บาทเองนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆลูกเต๋าหมักซอสของเราที่เราทำเองแล้วแต่ว่ามีซอสพริกซอสมะเขือเทศเนี่ยนะครับ แล้วก็ไก่มาจากซีซี่วันนี้ขออนุญาตใช้สมไปสมนิดนึง สีผสมอาหารบะใส่ก็ได้แล้วแต่ครับ แต่ว่าไก่มันดูซีดๆไปมันก็จะใส่นิดนึงพอสีมันน่ากินเหมือนที่เขาทำขายครับ BBQ ไก่นะครับก่อนอื่นเลยก็เอาไก่ไปหั่นเป็นชิ้นเอาผักพวกนี้ไปล้างปอกหั่นเป็นลูกเต๋าหั่นเป็นลูกเต๋าอันนี้ก็หั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็เสียบนะครับ ซื้อไม้เสียบไม้ก็อันละ20 บาทนี่ครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอาไก่เขาไปหั่นกันนะครับBBQ ไก่ครับเราติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวมาหั่นเลยหั่นเป็นชิ้น ยิ่งอกไก่นี่ขายถูกนะครับหั่นให้เป็นชิ้นลูกเต๋า BBQ ไก่ มัก ซอสนี่นะครับ ซอส BBQ เขาที่เขาจะเอาไปเคี่ยวกันนะ จะเอาสับปะรด พวกเนี้ยไปเคี่ยวกับซอสมะเขือเทศเนี่ยครับ แต่ว่าผมมันจะมาเคี่ยวละเพราะว่า มันตึงอร่อย
ชิ้นอย่างไรเนี่ย
อกไก่
อกไก่ เออไก่ไหมแม่เนี่ย
อกไก่ BBQ ไก่วันนี้ ไก่นี่กินได้ทุก เชื้อชาติศาสนาแล้วเนาะไก่นี่เนาะ
มันได้หลายอย่างจะเฮ็ดเบิดเด้อ
โอ้ตา
ครับ
อีหลีน่ะ
ปล่อยเขาเจ็ดออกคลิป
มันบ่กินปานนั้นดอก
ว่ากินกระซัง
ไป เฮ็ดเป็นอยู่
เฮ็ดหลายๆสิตัวเพิ่นนั่นเขาออกคลิปเนาะธรรมดาตั้งแต่บ่มีผู้ใดมาเขาก็เฮ็ดหลายอยู่
มันไม่เยอะหรอก นะครับหั่นให้เป็นลูกเต๋าลูกเต๋าเนี่ยเดี๋ยวเรียนจะให้ดูตอนมักนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตอนมักครับ โอเค ครับผมนี่ครับเดี๋ยวโรงเรียนจะมัก ไก่ก่อนนะครับ อาจจะมาเหมือนทุกที่แต่ว่าเราทำกินเอง ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง ที่เขาทำขายนะต้นตำรับBBQ เนี่ยมันอาจจะเป็นของฝรั่งไง <laughs> แต่ว่าเมืองทองมันกินก็อาจจะแบบเข้มข้นเนาะบ้านเฮาครับแต่บ้านเฮามันต้องเข้มข้นกว่าวันนี้ มันใจบาลันดีนะนี่เป็นพริกไทยดำ พริกไทยขาวก็จะอร่อยพริกไทยดำกับโอเคครับ พริกไทยเม็ดสีดำ ใส่ซอส ง่ายๆนะนี่สูตรง่ายๆบ้านเฮาครับ ซอสพริกลงไป ซอสมะเขือเทศยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่จะมีครับ ไป เป็นบาร์บีคิวเป็นของเด็กก็กินได้ไม่เผ็ด นะครับซอสพริกลงไปซอสมะเขือเทศลงไป ครับแล้วก็ โรเรียนก็จะโขลกพริกไทยเม็ดสีดำใส่ไปตัวหน่อยหนึ่งนะครับบัจเจให้ดูยี่ห้อของอันนี้นะแต่มันเป็นเก็บไว้ในนี้มันได้มันอยู่ได้เมินดีครับ แล้วก็มัน ลิ้นเหมือนนี่เลยเนี่ยพริกไทยเม็ดสีดำใส่โขลกไปเลยครับ โขลกจนละเอียด ตั้งกล้องเองมันอาจจะมืดหน่อยเนอะ เวลาเขากัดใส่พริกไทยมันจะหอมนะครับ แก้มยิ้มไปเอานะให้อเด่นหน่อยทัพพีหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวมีปาร์ตี้กันนี่มากันหลายคนครับ มาทั้ง FC มาจากอยุธยา นะครับโคกเม็ดพริกไทยเซ็ตโยมจะเพิ่งดู ครับนี่ครับพริกไทยดำเอา โรยลงไป มักไปเลยครับที่นี่ พริกไทยดำ จริงๆถ้าว่ามันเหนียวนะครับเป็นเนื้อนะครับเอาสับปะรดของเนี่ยไปปั่นไปตำก็ได้ แล้วเอามามักด้วยเนื้อหน่อยเนื้อนี่จะเปื่อยนุ่มเลยครับ ใส่ไปเตะตามสูตรครัวบ้านทุ่ง ซอสน้ำมันหอยหน่อย เข้มข้นเวลากินเนื้อครับไก่เข้าไปเดี๋ยวมันจะเข้มข้นกว่าเอาไปซื้อกินแน่นอน ครับ ความอร่อยมันอยู่ที่เวลากินกันหลายคนกินกับครอบครัว แต่เขาก็บะเนี่ยจืดเปื่อนๆนะครับ เข้มข้นหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวไปหน่อย ครับ สูตรไหนหมูหัวนี่นะ ครับ กลนแล้วก็ มักไว้สักแป๊บหนึ่ง ไปกินพิซซ่ามามีผง เนี่ยใส่ไปเลย <laughs> เฉพาะผงอันนี้ มันจืดอย่างน้อยเราเลยลืมจืดมันละเนาะใส่ไปเลยครับ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครใส่ไป กวนแล้วมักไปเลยครับ นี่ครับ มักไว้สัก 10-20 นาที เดี๋ยวเรนไปหั่น พริกหั่นหอมอยู่หัวใหญ่แล้วมาจะเสียบมาดูครับ ครับ
มาเลยมาเข้ากรงก่อนเร็วๆลูกมา
เรามาดูมักไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับช่ำเลยนะ
ไปไป
ครับยังช่ำเลยนะเดี๋ยวเลยจะเสียบมาดู
มา
นี่ครับอันนี้พริกจะมีพริกหยวกแล้วก็สับปะรดภูแลของจากสวนยายเลยครับ เสียบแบบไหนก็ได้แล้วแต่เขาชอบครับคือแต่ไม้หนึ่งเนี่ยมีไก่สองอัน
ไปเข้ากรง ไปเข้ากรงเดี๋ยวนี้เลย เข้าไป
มีไก่สองอัน
ไป ได้ยินไหม
พริก
มา
ไก่ สับปะรดภูแลหวานฉ่ำ ใส่ไก่ไปหมาหนึ่ง ครับแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศ บาร์บีคิวกินเป็นปาร์ตี้วันหยุดจากเด็กๆชอบผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีครับโรงเรียนเสียบเนี่ยเสียบไปเลย อาจจะไม่ต้องเหมือนกันสับปะรด ไก่ พริกหยวก ไก่ กินคนสองไม้อิ่มเลย มะเขือเทศ ทุกอย่างนี่กินได้หมดนะครับถ้าเด็กอาจจะมากินพริก นี่ทำขายก็ได้จะได้อันละ10 บาท5 บาทนะครับเดี๋ยวเรื่องขอตัวเสียบแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้ดูไปทานนะครับ ครับผมมาแล้วครับนี่ครับซูมดูใกล้ๆนิดนึงบาร์บีคิวโรงเรียน บาร์บีคิวไก่
เดี๋ยวไฟมา
นะครับ จุดเต่ากันห้อนแล้วเลกกันมาพอดีมีไอ้บ่าวคนไม่เอาหาตัวนะ <laughs> อะไรข้างมุมหน่อย นาเลกำลังไปสวนมานาเลกำลังไปลุยมาเดี๋ยวให้นาเลมากินไอ้
อยู่บ้านทุ่งแท้นี่อยู่แบบบ้านทุ่งนะนี่ชีวิตบ้านทุ่งนะลุยทุ่ง
บาร์บีคิว เดี๋ยวเราชิมบาร์บีคิวครับ มีดีเด็กกับมาหลายคนมันมีบาร์บีคิวกุ้งด้วยเราต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวก็ เอาเดี๋ยวเลยมาเลยเปิดให้ย่างเลยเปิดชิม
ฮะ
ย่างเลย
ร้อนเนี่ย
นี่
แมง
เตามันห่อเลยเนี่ยเอาบาร์บีคิวสักย่างเลยครับ
จับเลยงั้น
โทรหาอะไรแล้วเมื่อกี้ติด
เอากำลังขับรถไถมาเนี่ยรถไถจอดอยู่นี่แล้วนี่เดี๋ยวนี้เห็นรถไอ้
เมื่อวาน
นี่มาเห็นจอดอยู่นี่นึกว่าไถมาเนี่ยนึกว่าไอ้นก
เนาะ ครับ
ไอ้ลูกหวันนอเนาะ
โอ้น่ากินมากเรามาดูนะครับ มาดูใกล้ๆในเตาเลย
ลูกหวันมาเนี่ย
พอละนี่จะเตะเบอร์แค่สองอันพอ เตานี่บาร์บีคิวนี่สุดยอดเดี๋ยวนึกไฟถ่ายรูปตัว มันไม่โฟกัสข้างกูพยายามกดกลางตลอดอ่ะ
มาได้กี่วันแล้ว มาถึงเมื่อคืนนี้เอง
เดี๋ยวเลยนั่นเลย นี่ครับบาร์บีคิวเรา ถ่ายรูปไปหน่อยนั่นแหละชุบชุบเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะปิดเลย
เดี๋ยว เปิดพิสดาร
ครับเดี๋ยวขอเปิดดูแป๊บนึงนะครับย่างมาประมาณ เมื่อกี้มันยายบอกเครื่องย่างเอาบาร์บีคิวออกย่างซี่โครงไปตัวเพราะว่าเขาเริ่มจะหิวข้าวกันนะครับเนี่ยแต่ว่านี่ครับสุกละผมเดี๋ยวให้ดู กล้อง บาร์บีคิวไก่ครับพร้อมกับซี่โครง พร้อมเสิร์ฟเลยครับ อ๋อจะกินกุ้งอ๋อเสร็จแล้วครับนี่ครับ โอ้โหอ่ะใครจะกินบาร์บีคิวก่อนไหม ไว้กินไหมพี่ไบร์ทกินไหมครับอ่ะพี่ไบร์ทชิมหน่อย <laughs> ยังไม่กิน <laughs> ไม่มีใครกล้ากินหรือว่าเขาเจอกล้องกัน เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ชิมดีกว่าให้พี่ให้ชิมหน่อยชิมให้ผมหน่อย ครับ ลองชิมบาร์บีคิวไก่อันนี้สูตรอาจจะมั่วไปหน่อยนะใส่ แต่ว่าผมว่ามันเข้มข้นกว่าที่เขาขายเนี่ยไบร์ทต้องไปชิมไหมครับอ่ะ
ไปผมเห็นนะครับ
ครับ โอ้มาแล้ว ส้มตำ โอ้โหนี่ครับ สูตรคุณจิ๋วนะจิ๋วนี่จะชอบชะอมมาก ชะอม กินกับส้มตำอร่อยแล้วแกงผักหวานโอ้ครับเดี๋ยวรอชิมพร้อมกันเลยครับ เป็นไง
อันนี้อร่อยครับไก่เนื้อไก่มันจะ นุ่มกับการหมัก
ครับ
อร่อยอร่อย
แต่ว่ามันจะเข้มข้นกว่าเราไปกินไอ้
อืม
ที่เขาขายในบาซ่าหรืออะไรสักอย่างไงนะเพราะว่า
อ่าโอเค
เขาจะจืดกว่า
เพราะว่าเราจะ ลักษณะเหมือนไงเหมือนเครื่องอ่ะเราจะไม่เหนียวเครื่องอ่ะ
ครับครับ
ใช่
เดี๋ยวรอชิมพร้อมกันเลยครับ
มันจะได้รสชาติที่อร่อยนะครับ อร่อยอร่อยอร่อย
ลองไปทำกินดูครับบ้านๆเรานี่แหละนี่ครับเด็กๆชอบนะเดี๋ยวแต่ว่าเด็กๆเขาเจอบาร์บีคิวกุ้งเขารอกุ้งเขาแป๊บหนึ่ง <laughs> ครับ โอ้โหนี่ครับ ชุบโรงเรียนมาให้ดู เมื่อกี้ชุดแรกชิมกันไปเยอะแล้วนะครับนี่เป็นส่วนนี้เป็นบาร์บีคิวกุ้งโอ้โห นี่ครับซี่โครงกำลังหอมฉุยเลยเดี๋ยวพาไปดูเมนูกะเพรากันครับ นะพาตามมาดู ชุบอุ้ยร้อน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 ขอฝากหน่อย
เขากินดิบๆอย่างนี้เนี่ย
อาจิ๋วคั่วหัว
กุ้งแช่น้ำปลานะครับเดี๋ยวลองชิมโอ้โหฝีมือวันนี้
เลือกกินเอานะ เพราะว่ามันลืมคาว
กินได้
อ๋อหัวกุ้งเหรอหัวกุ้งกินได้
มันลืมคาว อ่า
นี่ไง
ชุบช็อกโกแลต
มาแล้วครับ
ใส่ choc chip นะมันก็เลยดำนิดหน่อย
แบมแบม
แบมน้องพี่แบมมาแล้วครับแม่ลองชิมดูไอ้
แบม
ใส่ choc chip มันเลยดำมันไม่ได้ไหม้นะคะ
บาร์บีคิว กุ้งไงครับ
ได้ครับ
ไบกินไหมลูกไบกินไหมครับลองชิมดูครับ
บาร์บีคิว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดู เมนูนี่มันก็สุดยอดเหมือนกันนะไอ้กุ้งแช่น้ำปลา
เอานี่ล่ะ
นะครับส้มตำกินแบบบ้านๆเนี่ยนะครับไม่เอาบ้านเฮาบรรยากาศอย่างนี้แหละแต่ว่าหัวกุ้ง
นี่แปลกนะเนี่ย
กุ้งแช่น้ำปลาเอาหัวมันไป จริงๆมันจะอร่อยกว่านี้นะถ้ามันไม่ดำขนาดนี้ <laughs> เขาลืมดู
ใส่ choc chip หน่อย
เอาใส่ท้องคลิปเหรอ
choc chip
<laughs> ครับ เป็นยังไงน้องแบมลูก กุ้งเป็นไง มีกุ้งกรอบนิดๆนะครับฉ่ำไหมแต่ว่ากุ้งไม่ได้หมักอะไรมั้งหมักอยู่เมื่อกี้หมักกับซอสที่ว่าหมักไป มีพริกไทยดำด้วยนะครับ เด็กๆนี่ชอบกินเลยแหละ ลองชิมดูส้มตำ
พี่บอสรอนุ่นจะได้ <laughs> พี่บอสมอง
นะอันยกๆนะครับกินเลยกินเอาออเดอร์กันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอละเลมากินกันต่อครับ ถึงเวลากินซี่โครงต่อนะครับเรามาดูหน่อย มาซูมมาใกล้ๆให้ดูหน่อยซี่โครงเราซูมใกล้มูแฟตแห้งมันจะขาวอ่ะ
กินสับปะรด
นี่ครับ เวลากินซี่โครงพวกนี้ตัดครึ่ง แล้วก็ กินคนละครึ่งไปเลยบะท่องไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับมาตามมาเลยนี่ครับคุณเดนจะซับมาดูมาเลยครับ ยังเห็นมุมกว้างๆเห็นทุกคนเลยนะ จะได้มากินข้าวด้วยกัน
ฝีมือเด็ดผักหวาน
ซี่โครงร้อนนะ เวลาซี่โครงพวกนี้ เวลากิน ไม่ต้องหั่นเล็ก แล้วก็มากินในบ้านนอกต้องใช้มืออย่างนี้นะมันถึงจะอร่อยในการกินซี่โครง อันนี้หมัก ซอสสับปะรดภูแล เดี๋ยวขอสับแป๊บนึง เอาออกจากเตาใหม่ๆห้อนขนาด
มาใกล้ๆสิลูก
อืม เอาไปทางนู้นเลยครับ ลุกไปทางนู้นเลยครับ เวลาชิมฉีกเลย กินตอนนี้จะอร่อยครับมันกำลังนุ่มเพราะว่ามักสับปะรดคูแล
ชอบโอ้ชอบ
อันนี้ไม่ต้องหั่นอันเนี้ย
เด็กชอบกินกุ้ง
นี่ เดี๋ยวโรงเรียนขอชิมขอจองอันหนึ่ง ต้องทำน้ำจิ้มเจียวด้วยถึงจะอร่อยเดี๋ยวให้ไอ้เป็นชิม ชิมครับ โอ้โห เวลากินต้องเนี่ยต้องกินแบบนี้เลยอาจจะร้อนหน่อย สุดยอด ไม่เหนียวนะเหนียวไหม
นุ่มไม่เหนียวนุ่ม
หมักสับปะรดภูแลครับ จริงๆวันนี้มัน ส่วนปลายสุดของซี่โครงเนี่ยมันจะมีอย่างไร มันจะมีกระดูกอ่อน ถ้าใครเจอกระดูกอ่อนฟันดีหน่อยก็จะอร่อย สุดยอด โอเค สบายมาก ทำไมมือตื่นเนี่ยอุ้ย
ยังบ่ทันได้เปิด
ไม่ได้เปิด มาเอานั่นเลยมาละนั่นเลย
แขกหน่อยเว้ย
<laughs> นั่นเลยก็เริ่มได้ เดี๋ยวเพิ่งดูครับ บาร์บีคิวเขาเนื้อนี่ ซี่โครงครับมัก ไอเต่านี่มันจะมาฮื้อไหมนั่นยังว่านะบอกหลายคลิปแล้วแต่ว่าเพื่อแฟนคลับที่เข้ามาที่ตามใหม่ๆจะได้ดูว่า ลูกเล่นกันลิ้นหวานนะนะ <laughs> บาร์บีคิวเขายังเยอะเหลือเยอะเลยครับโอ้ นี่ครับดาตีนี่ยาวไกลนะครับ ซี่โครงนี่กำลังใช้บาร์บีคิวนี่ก็ได้หมดนะครับ
อืม
นี่ครับซับเลย
นี่เมนูครั้งก่อนในโรงเรียนเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้ครับมัก
อื ม
นี่
สูตรเดิมหรือเปล่านี่
เอา สูตรด้วยกันครับ
เอออืม
แต่ว่ามันต้องอะไรอย่างก็ซับเยอะนั่นเลยเนาะเขาแบบ เปิดห้องแง่นกินเลย <laughs> มันจะเข้าถ่าดิ ฉีกฉับๆเอาตักไปหมดนะครับ เพราะมันเหลืออีกเยอะมาก
ต้องรอคิวไอ้พวกรอคิวนี่ก็เยอะเลยดิ
ใช่ไอ้รอย่างเยอะบาร์บีคิวเอาไปตัว <laughs> เนี่ย
อืม เอ้ย
ครับ
มาลองช่องเลย
ครับ บาร์บีคิวไก่เดี๋ยวเนี่ยจะย่าง แหมเซตหนึ่ง ไอ้ตับน่ะของมารวย
ฮะอ๋ออันนี้ อันนี้พิเศษพิเศษเลย
ไม่พิเศษไม่ใช่พิเศษตับไก่ของมารวยนะครับ
พิเศษ
เดี๋ยวจะมาเถิดนั่นเลยอ่ะไป พาไปเสิร์ฟกินกันเลยโรงเรียนย่างนี่รอแป๊บหนึ่งนะครับ
มา
ลองไปทำดูกินครับถ้าสมมติเรามีแขกมี ใครไม่เอาหาก็ทำบาร์บีคิวกินแบบนี้นะครับ ชุบ
ฮะ อ๋อ
นะครับ
ปลื้มใจปลื้มใจหลาน
ครับ กับผมนาเลซอยเลเนอร์นาเลเนอร์นะครับ
มาไอ้มอน
มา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 แซ่บมาแซ่บ
มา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 
ร้อนนะว่าบ่ต้องเพลงก็ซับเอิมหั่นครึ่งหั่นครึ่งกันครับ
มาแทนอีกใส่เสื้อสีน้ำเงินบัดนี้โอ๊ย
ก็ลองฟองมาเลยมันต้องแบบ
ส่งสีน้ำเงินก็ได้
ใช้ความสามารถกับด้วย
<laughs> เอาเปิดโอคาเกาตัว
จานใหญ่เนี่ย
อะไรสวยเลย
ชิมครับลูกชิมเลยครับ
อาจารย์สวยวันนี้โอ้ยวัน 15ข้ามวันนี้
พระจันทร์สวยวันนี้เป็นวันพระค่ะ
ไอ้วันวิพรุ่งนี้วันอะไรวันวิ
วันนี้
วันวิสาวันนี้แหละ
วันนี้ อ๋อวันวิสาขะ แล้วก็เป็นไอ้ประเภทนี้คนเหนือเนี่ยว่าเนี่ยไอ้พุทธเพ่งเพ่งพุทธ
ว่า ตะคืนครับตะคืน
พุธ
พุทธเพ่ง
เป่งปูด
เพลงพุทธ
เพ่งพุทธ
เป่งปูด
เราจะทำให้เขาต้องตักบาตรตั้งแต่6
ต้องใส่บาตรก่อน
ทุ่มไปด้วย
ว่าเขานับ
เพราะว่าเที่ยงคืนกับ
เที่ยงคืน
เที่ยง
วัน
ไง
คืน
ใหม่แล้ว
ก็เป็นวันใหม่
เป่งปูด
โอ้เมื่อคืนไปคนเยอะมาก
นี่เลยค่ะ
ที่เชียงรายใช่ไหมคะ
พี่ไปตักบาตรตอนเที่ยงคืนเหรอครับ
มาตักบาตร
ตักบาตรที่
ตักบาตรเที่ยงคืน
เนี่ยสุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับ
อะไรนะหอนาฬิกา
หนูชวนเด่นแล้วเด่นเขาไม่ยอมไป
โอ้โหคนเยอะมาก
สุดยอดเลยครับ
จะขับรถไปคนเดียวก็
คนเยอะมากเลย
คนเยอะเยอะเยอะมากเลยเยอะ ดอกไม้ไม่ถึงอ่ะต้องแบบ
เดี๋ยวนะเฮ้ยเลยจิ้มพอซี่โครงกันวันนี้ซี่โครงวันนี้เหมือนวันนั้นก็เราจะปิดคลิปละ
ปาทุกดอก
นั่งกินกันต่อยาวๆไปครับ
ต้อง
สวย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 
ใช้แบบวิธีพุ่งปาทุกดอกไปเลยอ่ะ
นะโอ้โห
นั่นเลยจิ้มเลยเพราะปนจิ้มมันเล่นรอบสองละ
เพราะในเป็นแจวเนาะ
มองกล่องได้ไหมล่ะ
นุ่มอันนี้มักหน้าหนักมักหน้าก็วันนั้นมัน
ครับสับปะรดนะสับปะรดภูแล
เนื้อมันยุ่ยเลย
ครับ
แจววะแจววะ
อันนุ่ม
เนื้อมันร่อนเลยวันนั้นเนี่ยเนื้อไม่ร่อนอ่ะ
นะครับ
อือหือ
อันนี้นักเงินหน่อย
ฮะ
นี่ครับ
เสียละ
ขอบคุณเพื่อนๆ
เสียละ
ที่เข้ามาติดตามครับ
บ่มีเหรอเจ้า
บาร์บีคิวไก่สูตรลุงเด่นอ๋อเดี๋ยวนี่นั่นเลยนั่นเลยนี่นี่นี่นั่นเลยเอาไหนมันมีหลายกษัตริย์
เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มแจ่ว
เนื้อเลยต้องเอาแบบคุณปมน่ะ
อ๋อนี่จัดเลยครับ
ของโปรด
ต้องสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อว่าแบบแบบ
ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับบรรยากาศบ้านเฮาไว้นะครับมากินปีกินน้องนะครับ
บ้านๆหน่อย แบบสินค้าชุมชนไงก็ต้อง
เพื่อน FC เพื่อนๆทุกคนไม่เอาหาก็มาติดตามได้ครับไม่เอาหาได้ครับ
มันไปแอบที่เสาไปอย่าง
กำลังได้ที่กันเต็มที่แล้วลุงใจแต่ว่าถ้ามีแขกมาเนาะมีแขกมาก็จะจึงให้จิ้มสมของนาเลเนี่ยป้าตัวนี้
เอา
ของนาเลนะแต่ว่านาเลเก็บไว้ให้อย่างดีเลยเอาถ่ายให้หน่อยครับ ถ่ายให้หน่อยครับเดี๋ยวนะโฟกัสให้ผมหน่อยนะ
เรียกไปไม่ใช่
ถ้าไม่ได้ก็มันก็ต้องสมัยเลยเรียกว่าในต้นใน
จะให้ชิมที่ไหนก่อนจะปิดคลิปผมแล้วเนี่ยผมจะให้
ขึ้นลายคามแล้วเนี่ย
ชิมอีโสม
ไม่ใช่
อันนี้เดียวนะคะนิดเดียว
ลุงเด่น
พอแล้วค่ะ
ครับ
ลูกน้อง
อ๋อหมุนกินไวน์เขาได้หมักมา5 ปีแล้วเนี่ย
ลูกน้องผมดูมันจะ ยังไงอยู่นะ บอกโอ้
อ๋อเขาต้องอยากมาชิมมากเลยว่าอยาก
ลูกพี่ ลูกพี่ลางานมาเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> ลองชิมดูโสม
เป็นยา
มาจากเกาหลีแล้วก็ยาได้ครับ
มันเป็นจาดิ
คือกินข้าวกันอิ่มมากแล้วอาหารแบบ
กินนิดหน่อยก็ได้
โอ้เราก็นึกว่าจะจิบเนาะ
เอาอันนี้กินยาไม่ได้กินเหล้านะแต่ตอนนี้ให้กินยา
กินยากินยา
สมขาวสมเกาหลีด้วย
ไอเราก็นึกว่าจะกระดกชิมนิดนึง
นั่นถือได้ถือได้ได้
โอ้โห
เราก็นึกว่าจะแบบ
เดี๋ยว
ค่อยๆโอ้ย
เดี๋ยวเราจะหกไว้เดี๋ยว
หก
เดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยว
แล้ว อันนี้มันยาสมนี่
ถ้ายังไม่กินเหล้านะโอเคเลยเนี่ย
อันนี้อันหนึ่งโอ้
ใช้ได้เลยใช่ไหม
ใส่บั้งเดียวสองบั้งนี้คือว่า
โอเคเลย เอ้า
ชิมดู
อะไรอีกแล้ว
โสมเกาหลีของใต้นะครับอันนี้
ต้องวนขวาป่ะ
เดี๋ยวหัวหน้าดูคลิปว่าเอ้าลูกน้องกูมาอย่างนี้นี่เอง
จิบจะไม่อร่อยต้องซึบเลยเป็นยา
ต้องเอิบเลยใช่เป็นเราบ้านเรายังธรรมดา
นี่พรที่สำคัญ
แต่ไม่มีกินนะไม่กินหรอกนี่แต่กินโสมเนาะ
วิสาขะ
แต่ว่ามันจะแรงหน่อยนะ
เอาเป็นจังไหน
วันนี้วิสาขะ
เอามานิดนึงเอามานิดนึงค่ะ
วันนี้วิสาขะนะ
เอามาอีกนิดนึงอันนิดนึงนิดเดียวพอเดี๋ยว
วันนี้เลยถือวิสาสะไปเลย
เจียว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 หน่อย
ได้สิกลายเป็นวันวิสาสะ
โอ้
แซ่บ
มันเบิดกินเหล่าเลยเนาะ
กินแล้วเป็นยาแท้เลย
ไม่มีกินเลย
อมเลย
นี่ก็แผ่นแผ่นเห็นไหม
มันเยอะไง
เห็น
ปกตินี่ถ้าสมขนาดนี้ก็ดองเหล้ามันเป็น50-60 ลิตรอยู่นะมันจะสมดุลกับโสม
แต่ว่าถ้า FC ดูใครมาเที่ยวต้องมาชิมแน่นอนอันนี้เก็บไว้แบบอย่างดี
เยอะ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 มาก แค่หัวสองหัวนี่ก็เท่าเรา
นี่ก็นึกว่า
แค่นี้ก็
หัวเดียวนี่ถือว่ามันก็
จะค่อยๆจิบ
แก้วนี้1,500แล้ว
ออก
ขนาดเนี้ยผมว่า
เป็นยานะไม่ใช่ว่า
ยาดิ
20 ลิตรยังได้
ยายป้าของแฟนน่ะกินแล้วหน้าแดงแก
โอ้ย น้อยไป ไม่ต่ำกว่า 50 ลิตรเลย
พูดไป
กินแบบยิบ
ก็น้ำลายสอเดี๋ยว
มันไม่ใช่เนี่ย
พูดไปก็น้ำลายสอ
โสมอบแห้งไม่ใช่ว่ามันสดเนี่ยมันอบแห้งแล้วมัน
ก่อนข้าวอ่ะ กำลังดี
ก็ทำให้กินข้าวได้
พอมาโดนพวกเหล้าปุ๊บ
แต่
เอาไว้ให้ FC ชิมแล้วกัน
มันจะ ฟูไง เนื้อ
เมื่อกี้ว่าจะปิดคลิปว่า
แต่ว่า
มันสมมันจะฟู
ขอบคุณไอ้บ่าวที่มาเอาหาเฮียเขามาเที่ยวหานะครับมาจากอยุธยาเนาะ
แต่
ดึงนี่น้องแพร
น้อง
แบมน้องแบม
น้องแม
น้องแบม
น้องแบ
ครับ
ม
หลาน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 
อาหารก็ ถือพอเป็นยังไงครับพี่อาหารวันนี้
ก็อาหารทุกอย่างอร่อย
เดี๋ยวจะบุกไปชิมถึงอยุธยานะเพราะว่าผมอยากชิมอาหารอยุธยา
ไอปลาอะไรนะปลาช่อน
ปลาแม่น้ำปลาอะไรทุกอย่างก็ต้องไปชิมมาเยอะครับอยากไปชิม
ปลาแม่น้ำ แม่ลาปลาเผา
แม่น้ำปลาเผานี่มันอยู่สิงห์บุรีไหม
สิงห์บุรีสิงห์บุรีแต่ถ้าอยุธยาตอนนี้ก็ต้อง
สิงห์บุรี
ร้านอะไรนะรวมปลา
ไม่รู้ว่าไปคลองบุญอ่ะ
รวม
ไม่ผมอยากจะไปชิมอาหารพื้นบ้านจะไปชิม
โคตรถูกเลยอ่ะเออคลองบุญ
คลองบุญ
อาหาร
เจ้าปุก
ท้องถิ่นเขา
กระปุกกระปุก
คลองบุญอ่ะโคตรถูกเลยอ่ะโคทองแดง
น้องแบม
จิ๋ว
ฮะ
ลุงเด่นไป3 ครั้งแล้วหลงทุกทีไม่เจอสักที
กระปุก กระปุกคลองบุญเนี่ย
เจ้าผูกเนี่ยไป3 ครั้งแล้วไม่เจอ
มันจะ
เจ้าปุกเนี่ยสาขาสองนะแบบปลาช่อนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ตัว 130 บาทอ่ะ
มีเหรอ
ใช่
130
ปลาเผาอ่ะปลาเผา
130 เพอ 30ถูกไป
ถูกมาก
ไหนๆกล้องกับแผนมาเอาเติมหน่อยละ
อืม
เจ้าปุกคอง
นี่ค่ะ
อร่อยอร่อย
บุญอ่ะที่ปลาถูกมากไปเลี้ยงอ่ะทั้ง
ที่นู่นอร่อย
เยอะไปไหมไม่เยอะเนาะ
โรงเรียนเจ้าพัน
เนี่ย
เจ้าปุกคองบุญอ่ะรวมเบียร์รวมอะไรอ่ะ 900กว่าบาทอ่ะ
แต่ว่านี่ ไม่ได้โม้ว่าให้กินของมันไม่กินของมันไม่กินของการดองเลย
กับข้าว 30 บาท 40 บาท
แต่มันแรงมากนะ
อ๋อเมื่อก่อนเมื่อกี้กินเหล้านะเนี่ยได้กินยาแล้วเนี่ย
เชื่อเชื่อไหม เท่าแก่
ยาให้ยาอันนี้กินยา
หรือคนที่มีตังค์ในกรุงเทพอะนะ
ผมไม่กลิ่นของอะไร ถ้าสมมุติว่าวันแรกของวันกินอันนี้เข้าไปนะ
สูงอายุ เขาจะขับรถมากินอาหารที่ไอ้คลองบุญเนี่ย
กลิ่นปากหรือว่ากินทุกอย่างครับจะเป็นกลิ่นของโสมหมดเลย
ครัวทองแดงคลองบุญเนี่ย
ค่ะ
มันคุ้มไง
เกรดดีมาก
หนึ่งมันคุ้มสองมันอร่อยจริงๆนะคะ
แต่ว่า FC มาต้องได้ชิม
ใช่ คือถ้ากินในกรุงเทพเนี่ย
ถ้ามากระถามหานะครับพอฝากหู้แล้วนี่ว่า
คุณมื้อกินมื้อเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย
เก่าแก่
เอางี้
7-8 พันอ่ะ
ลูกชิ้นปลากายอ่ะ
อ่า
แบบมันเหนียวมันข้นจริงๆอ่ะแบบอะไรนะท้องปลากายทอดอย่างเงี้ยโอ้โหมันหากินยากมากเลย
อ่า พุงอ่ะพุงมันนะ ใช่
ไปกินร้านเจ้าปุกนะ40 บาทได้ตั้งเยอะมากเลยอ่ะ
คุณกินเหลือเหลือจนต้องห่อกลับ
ที่ว่ามาแต่กว่า 4,000 ครับอันนี้ผมว่า
กล้าพูดได้เลย
กลิ่นมันใช่อ่ะ
ที่นู่นเนี่ย
หอยนางรม40 บาทอ่ะอย่างเงี้ยเออกับข้าวก็ขาย30
โอ้
40 50 เนาะ
แต่ว่าจะไปให้เพราะ FC หรือว่าบุคคล
ครับครับ
ปลาช่อนประมาณเนี้ย 130 บาทอ่ะ
สำคัญของเราได้มาชิม อันนี้นั่นเลยผมก็ดองเองแล้วผมเคยเติมนะ
แต่บ้านเราเนี่ย
ต้องสาขาสองด้วยนะ
ผมเคยเติมนะครับนั่นเลย
แต่ที่
3 ปีกว่าแล้ว
ถ้าเข้ากรุงเทพนะมันไม่ได้หรอกราคาพวกเนี้ยอย่างน้อยร้อยห้า
3-4 ปีฮะเนี่ยผมเคยเติมเลยที่จริงแต่ว่ามากับกินกับแก้วแต่ว่าถ้าจะกินเยอะมันก็จะอร่อยไง
หนูก็จำไม่ได้นะแต่ถ้าสมมติมาทาง
กินมันเป็นยา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายเอเชียเหรอ
มันจะอร่อยครับแต่ว่าถ้ากินจน
สายเอเชียครับ
เราว่ามีตัวเสริมเนี่ย
แล้วจะ
ไปเส้นท่าเรือ
ถ้าเนี่ยคือปรุงแต่งเนี่ยถ้าว่าเราสามารถปรุงแต่งมาได้เนี่ย
อ่าเรา ก็ท่าเรือท่าเรือไป
ไอตัวนี้
ใส่กระชายใส่อะไรได้แต่ว่านี่มัน
จะวนจะวนจะวนเส้น
จะเป็น
ล้วนๆเลยคือว่า
ใช่ใช่
วงแหวน
น้ำหัว
ใช่ใช่ตัวนี้
อ่าอ่าอ่า
จะวนไปเส้นท่าเรือ
มันน้ำหัว อันนี้นาเดแบงค์ผมก็ใส่
ไปท่าเรือ
คุณจะเจอไอ้นี่ก่อนครัวทองแดง
ลำไยผ่องใส่แมงปองใส่ ดองไปเลย
ซ้ายมือพอข้ามสะพานปุ๊บ
แต่อันนี้ของแท้
อันนี้ก็ว่าใครว่าจะกินโสม
เลี้ยวขวาจะเป็นคลองบุญ
ค่ะค่ะใช่ใช่
เนี่ยอะไร กินของโสมเป็นยังไงนี่ก็เอาตัวนี้
แล้วก็จะปลูกสอง
ใช่ใช่เจ้าปุกสองอ่ะ
เลยเน้นๆไม่ต้องมีตัวไดแกรม
สองร้านเนี่ยสองร้านจะอยู่ติดกัน
ครับสุดยอดสุดยอด
เวลาหนูจะไปหนูจะไปเจ้าปุกสอง
ครับใครอยากจะจิ้มก็มาจิ้มเนอะขอบคุณทุกคนเข้ามาติดตามครับเจอกันจิ้มพอสมนะตอนสุดท้าย
ชอบปลาช่อนเขาอ่ะคนก็จะไปคลองบุญกัน
ขอบคุณครับ
130 บาทได้ทั้งแบบ